หนูปลา ทำไมมีแต่ข้าวเปล่าแบบนี้นะลูก
มันไม่ใช่แค่ข้าวเปล่านะคะแต่มันคือข้าวคลุกน้ำปลาเลย
คุณนายคะ
อ่ะมาหน่อยแป้ง
เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยระบมหมดแล้วมั้งคะ
แป้งฉันก็ปวดไปทุกที่นี่แหละ ฉันเนี่ยไม่น่าไปยกกระถางต้นไม้เลย
ก็แป้งบอกคุณนายแล้วไงคะแต่คุณนายก็ไม่ฟังอ่ะคนสวนก็มีไม่ใช้
นี่อย่าแป้ง หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันชอบทำใครจะมาห้ามฉันได้ฮะ เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่เอาน้ำอะไรมาให้ฉันดื่มเนี่ย ฉันเหนื่อยทั้งวันแล้วนะไปไปไปเปลี่ยนให้ฉันเอาน้ำเปล่าก็พอแล้ว
ได้ค่ะคุณนาย
เออไปไป ชน
คุณแม่ครับ
ว่าไงลูก
อ่านั่งก่อนนะครับไป
เออเออ
คุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลูก
เอ่อปานี่แม่ผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่หนูชื่อปานะคะเป็นแฟนของพี่ชนค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูกคุณพระคุ้มครองไว้พระไว้เจ้านะลูกนะ
คุณแม่พี่ชนนี่แต่งตัวเหมือนคนสวนเลยนะคะดูมันนอกมันนอกค่ะ
เอ่อคุณปาครับพอดีแม่ผมเนี่ยเขาชอบทำสวนมากเลยนะครับ เอ่อคุณแม่ครับผมเนี่ยว่าจะพาปามาอยู่ที่บ้านด้วยครับคุณแม่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ
ได้สิจ้าลูกเดี๋ยวยังไงเนี่ยแม่ใช้แม่บ้านแป้งเขาจัดเตรียมห้องให้หนูปลาเขานะลูกนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูอ่ะจะนอนห้องเดียวกับพี่ชนค่ะ
อ๋ออาจารย์จ้ะ
เอองั้นปางั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านก่อนนะ แม่ครับเดี๋ยวผมพาปาไปดูรอบบ้านก่อนนะครับ
จ้ะลูก
ครับครับ
โอ้สวนเราเลิกขนาดนี้เลยเหรออืม อ่ะหนูปลาเนี่ย หนูปลา ตื่นแล้วเหรอลูก
เอ้า แล้วคุณแม่เห็นหนูนอนอยู่หรือเปล่าล่ะคะ
จ้า เออหนูปลาจ้าพอดีว่าหนูปลาทำงานอะไรเหรอแม่ไม่เห็นหนูเนี่ยไปทำงานเลย
คุณแม่จะมายุ่งอะไรล่ะคะ หนูจะทำหรือไม่ทำหนูก็มีเงินใช้อยู่ดี พี่ชนน่ะเขาไม่ปล่อยให้หนูลำบากหรอกค่ะ
จ้าลูก อุ้ย นี่มะม่วงน่ากินจังเลย
หยุดเลยนะ แม่เป็นคนยังไงเนี่ยมาแย่งของคนอื่นหนูกินหน้ามีอาย อยากกินก็ไปทำกินเองสิ
หนูปลาก็แม่หิวนี่ลูกให้แม่กินสักชิ้นสองชิ้นไม่ได้เหรอลูกฮะนะมาแม่ชิมหน่อยนะ นะลูกนะ
เมื่อกี้แม่ว่าไงนะคะแม่หิวเหรอ
ใช่จ้ะลูก
เอางี้ไหมเดี๋ยวหนูไปทำข้าวให้แม่กิน
ได้จ้ะลูก
นั้นแม่รอหนูแป๊บนึงนะคะ
จ้า
นี่แกทำอะไรอะ
ฉันกำลังเตรียมอาหารให้คุณนายค่ะ
หรอ ถอยไปปะเดี๋ยวฉันทำเอง
ฮะ คุณปาจะเตรียมอาหารให้คุณนายเองเหรอคะ
ก็บอกว่าเออไง ออกไปปะมีอะไรก็ไปทำ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
จะกินไข่ มันดีเกินไปมั้งแก เป็นนอกอย่างแก ข้าวคลุกน้ำปลานี่แหละถึงจะเหมาะสม คุณแม่ค่ะ มาแล้วค่ะ
มาเลยจ้าหนูปลา
อาหารจานอร่อยทานให้เยอะๆนะคะ
จ้าลูก เอ้า หนูปลาทำไมมีแต่ข้าวเปล่าแบบนี้นะลูก
มันไม่ใช่แค่ข้าวเปล่านะคะแต่มันคือข้าวคลุกน้ำปลาเลย ฉันว่ามันเหมาะกับคุณแม่นี่นะคะทานสิคะทานเลย
ข้าวคลุกน้ำปลา หนูปลาจ๊ะแม่กินไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันเค็มอีกอย่างสุขภาพของแม่น่ะไม่ค่อยจะดีด้วย
มันไม่ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่ายัดเยียดให้กินต่างหากคุณทำแบบนี้กับแม่แฟนคุณได้ไงคะ
ทำไมจะทำไม่ได้ แม่แฟนฉันอะเป็นคนบ้านนอกขนาดเนี้ย ฉันไม่นับถือหรอกนะฉันอายคนอื่นเขา ดูสิเนี่ยเนื้อตัวก็สกปรก ฉันละสงสารพี่ชนจริงๆมีแม่บ้านนอกเนี่ย
คุณไม่ต้องสงสารผมหรอกครับ
ชน
ที่ผมได้ดีทุกวันนี้ ก็เพราะแม่ผมสั่งสอนมา บริษัทที่ผมบริหารอยู่เนี่ยก็เป็นของคุณแม่ของผม
พี่ชนคะ ป้าแค่พูดหยอกคุณแม่เล่นนะคะไม่มีอะไรหรอกค่ะอย่าถือสาป้าเลยนะคะ ไม่เชื่อถามคุณแม่ค่ะคุณแม่คะ
การที่คุณทำข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็ยัดใส่ปากแม่ของผมเนี่ย เป็นการหยอกล้อเล่นงั้นด้วยนะครับ
เป็นนอกอย่างแก ข้าวคลุกน้ำปลานี่แหละถึงจะเหมาะสม คุณแม่ค่ะ ไม่จริงค่ะไม่จริงนะคะป้าโดนใส่ร้ายค่ะ
ปล่อย โดนใส่ร้ายงั้นเหรอครับ คุณแป้งส่งคลิปวิดีโอให้ผมดูหมดแล้วนะครับ มีหลักฐานขนาดนี้คุณยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอครับ ผมเนี่ยอุตส่าห์พาคุณเข้าไปอยู่ในบ้าน เพื่อที่จะไม่เหงาแล้วก็มีอะไรทำ แต่คุณกลับทำตัวไม่มีประโยชน์งานการไม่ยอมทำแถมรังแกแม่ของผมอีก มันใช้ได้เหรอครับ
ลูก ไม่เป็นไรหรอกนะช่างเขาเถอะ
ไม่ได้นะคะคุณนาย แบบนี้มันเข้าขั้นทำร้ายร่างกายกันด้วยซ้ำค่ะ ยังไม่พอนะคะคุณชน คุณปาเนี่ยให้คุณนายไปเข้าห้องน้ำที่หลังบ้านเพราะไม่อยากใช้ห้องน้ำห้องเดียวกันกับแม่บ้านนอกแบบนี้ค่ะ
นี่คุณปาครับ คุณเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ด้วยนะครับที่พาคนไม่ดีแบบนี้เข้ามาในบ้าน
ปาขอโทษนะคะอย่าโกรธปาเลยนะปารักพี่ชนนะคะ
ปล่อยครับ ไม่ต้องมาแตะตัวผม รักกันแหละครับ คุณปาครับ เชิญคุณเก็บข้าวของออกไปจากบ้านผมตอนนี้ได้เลยนะครับ
พี่ชน
หรือคุณจะให้ผมเรียกตำรวจ แม่
จ้าลูก
เป็นไงบ้างครับ
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ไม่เป็นไร
ขอโทษคุณแม่
ครับ